วันนี้จะพามาดูที่ดินนะคะ แปลงนี้แนะนำ อยากให้เพื่อนๆเห็น ที่ดินริมน้ำ กว้างมาก สวัสดีค่ะ แป๋วนภัสนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินริมแม่น้ำน้อยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเมืองอยุธยาเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการที่ดินปลูกบ้าน หรือว่าที่ดินสำหรับทำปลูกไว้เป็นที่พักผ่อนมีงานเลี้ยงนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ เอ่อเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่นะคะ เป็นสองโฉนด แล้วก็หน้าแม่น้ำกว้างถึง แปดสิบ เมตรนะคะ วิวแม่น้ำสวยมากๆ ขอบอก ขอบอก แล้วก็ที่นี่แบบแปลงนี้นะคะ เอ่อ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ปลูกต้นไม้ไว้บ้างแล้วค่ะ แล้วก็มีคนดูแลอยู่ตลอดเลย แล้วก็ ที่ดินเนี่ยเขา โถมปรับเรียบร้อย สะอาดตาค่ะ มาถึงไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สำหรับ ออกแบบปลูกสร้างบ้านหรือว่าสิ่งที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่างบางคนที่ดูที่ดินริมแม่น้ำก็คือต้องการใช้สำหรับเป็นที่พักผ่อนของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแล้วแต่ แล้วก็บริเวณใกล้ๆนี้ก็มีอีกหลายแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวเป๋าจะพาชมอีก ที่ดินอีกทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก็คือที่ดินตรงนี้ก็คือเนื้อที่สี่ไร่นะคะ แล้วก็หน้ากว้างแม่น้ำแปดสิบนะคะ ลึกหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ติดถนนกับ ถนนคอนกรีต อ่า หมู่บ้านนะคะ แล้วก็เข้ามาจากถนน สามสองหกสาม ที่วิ่งเสนาอยุธยาเนี่ย ประมาณ สี่กิโลเมตรค่ะ ถ้าลงจากทางด่วนบางปะอินก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ วิ่งถนน สามสี่เจ็ด นะคะ เข้ามา แล้วก็พอถึงแยกวรเชษฐ์ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เข้ามาในใน เส้น ใน เส้น สามสองหกสาม ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมที่ดินเต็มๆเลยนะคะ อันนี้แป๋วยืนจากกลางที่ดินนะคะ ค่ะ ก็จะ ที่ดินแปลงนี้ก็คือในส่วนที่ถมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ถมที่ปรับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย อันนี้คือเนี่ยต้นไม้ใหญ่จะ ยังอยู่นะคะ ไม่มีการโค่นลงนะคะ โค่นบางส่วนที่ดูไม่สะอาดตา แล้วก็มีกอไผ่มีต้นต้นไม้ใหญ่ค่ะ ร่มรื่นมากๆค่ะแปลงนี้ เหมาะค่ะเหมาะเหมาะที่จะ ปลูกสร้างที่พักอาศัยไว้พักผ่อนยามเกษียณหรือว่าจะเป็นที่สันทนาการสำหรับ บริษัท เรามี Ford Ranger ด้วยนะคะ รถคู่ใจค่ะ อ่าตอนนี้เป๋าพามาดูริมน้ำจริงๆเลยนะคะ นี่จะมีชายตลิ่ง ด้านหน้าที่ เขาทิ้งไว้เป็นพื้นเดิมๆนะคะอ่าแล้วก็มี ตรงนี้เป็นส่วนของที่งอกค่ะ ก็เลยไม่ได้ถม ก็จะถมเฉพาะในส่วนที่เป็นที่ดิน โอเค เป๋าพามาดูวิว หน้าแปลงที่ดินจริงๆเลยค่ะ อันนี้น้ำถือว่าใสมากนะคะ แล้วก็ต้นไม้นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติ ที่ริมน้ำบางที่นะคะ บางทีวิวไม่ได้สวยนะคะ แต่อันนี้ก็คือวิวจะเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็วิถีชีวิตแบบ จริงๆอะค่ะ แล้วก็ ยังไม่ได้ถูกปรุงแต่งอะไรมากนะคะ แต่ว่าข้อพิเศษก็คือได้ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ใกล้เมืองอยุธยาด้วยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ แนะนำเลยนะคะ เป็นมุมมองที่มองจากริมแม่น้ำเลยนะคะ ออกไปถึง ถนนด้านหน้าเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือติดถนนด้านหน้าด้วยค่ะ ถนนด้านหน้าคือถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ คือติดตลอดแนวเลยค่ะ พิเศษและสวยมากๆจริงๆ เป๋าพามาดู ถนน แปลงหน้าที่ดินนะคะ ถนนนี้เป็นถนน ลาดยางนะคะ รถสวนได้ แต่ว่าต้องเลี่ยงกันนิดนึงนะคะ <laughs> ด้านขวานี้จะเป็นที่ดินที่แบบบอกสี่ไร่เห็นไหมคะอ๋อสวยเลยสวยเลยเห็นน้ำอยู่ริบๆนู่นเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ไปกลับมา ค่ะ แล้วก็แล้วก็ อ่าเห็นไหมคะ คือธรรมชาติมากๆค่ะ ไม่คือข้อดีคือไม่ไกลกรุงเทพค่ะ ขับรถไม่เกินชั่วโมงค่ะพี่ แล้วก็เข้าเมืองก็ง่ายมากๆเลยจะเข้าเมืองอยุธยานะคะ จะไปเที่ยวอยุธยาไปเดินห้างไป เอ่อเที่ยววัด จะไปทานอาหารคือแบบสะดวกสบายมากๆแล้วดูวิวนะคะดูวิวด้านซ้าย เห็นไหมคะ คือ ธรรมชาตินี่โอโซนนี่สุดๆเลยค่ะ และเห็นถนนด้านนั้นไหมคะที่กำลังทำนะคะถนนเนี่ยค่ะ อ่าถนนด้านหน้าเราที่ยกสูงค่ะอันนั้นคือเป็นถนนที่เขากำลังขยายนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เขาจะเชื่อมมาจากจะเป็นทางลงที่เชื่อมเป็นทางลงที่จะเป็นทางเชื่อมจาก ถนนสามห้าหกเส้นสุพรรณบางบัวทองนะคะแล้วก็จะมาลงช่วงนี้แล้วก็จะไปต่อมันจะมามันจะไปเชื่อมกับ ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่เสร็จแล้วมันก็จะไปเชื่อมกับถนนที่จะขึ้นไป ทางโคราชนะคะ คือมันเป็น เป็นจุดแลนด์มาร์คก็ได้นะ <laughs> เนี่ยให้ดูให้ดู แล้วก็เนี่ย เห็นไหมคะโอ้โห กว้างมากติดถนนกว้างมากนะคะ ทำบ้างคะ เนี่ยทำเลแบบเนี้ย โอเคค่ะ ค่ะเรามาสรุปที่ดินแปลงนี้กันเลยนะคะอย่างที่บอกก็คือเมื่อกี้เนื้อที่สี่ไร่เต็มราคายี่สิบห้าล้านบาทจุดเด่นของแปลงนี้ก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพด้วยใช้เวลาประมาณในการเดินทางก็คือประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะลงทางด่วนบางปะอินแล้วก็วิ่งมาทางถนนสามสี่เจ็ดนะคะแล้วก็พอถึงแยกวรเชษฐ์เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะเข้ามาในแปลงที่ดินเนี้ยค่ะเอ่อแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้เมืองอยุธยามากๆเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงตัวเมืองแล้วค่ะเราสามารถไปเดินห้างไปเที่ยววัดไป ช้อปปิ้งหรือไปทำกิจกรรมในเมืองได้ในระยะเวลาที่สั้นมากๆก็คือสิบกว่านาทีเท่านั้นเองแล้วก็ ความสำคัญของที่ดินแปลงนี้ที่ที่น่าประทับใจก็คือ นอกจากใกล้เมืองใกล้กรุงเทพแล้ว อ่ายังได้ความเป็นธรรมชาติที่แบบโอ้โหใกล้เมืองขนาดนี้มันไม่น่าจะมีอะเนาะแล้วก็ความสวยของที่ดินแปลงนี้คือหน้าที่ดินเนี่ยติดถนนเนี่ยกว้างมากค่ะด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยใกล้เคียงกันเลยคือประมาณแปดสิบความกว้างก็คือแปดสิบ แปดสิบเมตรค่ะโดยประมาณนะคะแล้วก็ลึกหนึ่งร้อยเมตรอย่างที่บอกติดถนนลาดยางนะคะ ในบางช่วงก็อาจจะใช้คำว่าเป็นคอนกรีตนะคะก็ขออภัยแต่ว่าจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้ปิดติดถนนลาดยางค่ะรถสามารถสวนกันได้เลี่ยงกันได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็วิวเนี่ย คือจะบอกว่าที่ดินริมน้ำอ่ะมันมีหลายแปลงแต่แปลงที่จะบอกว่าวิวสวยๆหาที่วิวสวยๆนะมันก็ไม่ได้มีทุกแปลงนะคะ อยากจะบอกทุกๆคนก็คือบางแปลงอ่ะหน้าแม่น้ำมันไม่สวยแต่ว่าแปลงเนี้ย ได้ธรรมชาติแล้วก็ได้ความได้เห็นวิถีชีวิตโดยปกติของเขาอะค่ะแล้วก็ ต้นไม้ยังสวยอยู่วิวยังสวยอยู่วิวคือวิวประทับใจแล้วก็ตลิ่งสวยคือความสุขเราให้เก็บเต็มเต็มสิบดีกว่าสำหรับเราสำหรับแปลงนี้นะคะถ้าใคร รักที่ดินริมน้ำชอบที่ดินริมน้ำก็ แนะนำแปลงนี้นะคะ นภัสที่ดินดีๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป๋วนภัสนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินริมแม่น้ำน้อยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเมืองอยุธยาเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการที่ดินปลูกบ้าน หรือว่าที่ดินสำหรับทำปลูกไว้เป็นที่พักผ่อนมีงานเลี้ยงนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ เอ่อเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่นะคะ เป็นสองโฉนด แล้วก็หน้าแม่น้ำกว้างถึง แปดสิบ เมตรอะค่ะ วิวแม่น้ำสวยมากๆ ขอบอก ขอบอก แล้วก็ที่นี่แบบแปลงนี้นะคะ เอ่อ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาได้ปลูกต้นไม้ไว้บ้างแล้วค่ะ แล้วก็มีคนดูแลอยู่ตลอดเลย แล้วก็ ที่ดินเนี่ยเขา โถมปรับเรียบร้อย สะอาดตาค่ะ มาถึงไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สำหรับ ออกแบบปลูกสร้างบ้านหรือว่าสิ่งที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่างบางคนที่ดูที่ดินริมแม่น้ำก็คือต้องการใช้สำหรับเป็นที่พักผ่อนของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแล้วแต่ แล้วก็บริเวณใกล้ๆนี้ก็มีอีกหลายแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวเป๋าจะพาชมอีก ที่ดินอีกทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงก็คือที่ดินตรงนี้ก็คือเนื้อที่สี่ไร่นะคะ แล้วก็หน้ากว้างแม่น้ำแปดสิบนะคะ ลึกหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ติดถนนกับ ถนนคอนกรีต อ่า หมู่บ้านนะคะ แล้วก็เข้ามาจากถนน สามสองหกสาม ที่วิ่งเสนาอยุธยาเนี่ย ประมาณ สี่กิโลเมตรค่ะ ถ้าลงจากทางด่วนบางปะอินก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ วิ่งถนน สามสี่เจ็ด นะคะ เข้ามา แล้วก็พอถึงแยกวรเชษฐ์ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เข้ามาในใน เส้น ใน เส้น สามสองหกสาม ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมที่ดินเต็มๆเลยนะคะ อันนี้แป๋วยืนจากกลางที่ดินนะคะ ค่ะ ก็จะ ที่ดินแปลงนี้ก็คือส่วนในส่วนที่ถมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ถมที่ปรับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย อันนี้คือเนี่ยต้นไม้ใหญ่จะ ยังอยู่นะคะ ไม่มีการโค่นลงนะคะ โค่นบางส่วนที่ดูไม่สะอาดตา แล้วก็มีกอไผ่มีต้นต้นไม้ใหญ่ค่ะ ร่มรื่นมากๆค่ะแปลงนี้ เหมาะค่ะ เหมาะ เหมาะที่จะ ปลูกสร้างที่พักอาศัยไว้พักผ่อนยามเกษียณ หรือว่าจะเป็นที่สันทนาการสำหรับ บริษัท อ่าเรามี Ford Ranger ด้วยนะคะ รถคู่ใจค่ะ อ่าตอนนี้เป๋าพามาดูริมน้ำจริงๆเลยนะคะ นี่จะมีชายตลิ่ง อ่าด้านหน้าที่ เขาทิ้งไว้เป็นพื้นเดิมๆนะคะ อ่า แล้วก็มี ตรงนี้เป็นส่วนของที่งอกค่ะ ก็เลยไม่ได้ถม ก็จะถมเฉพาะในส่วนที่เป็นที่ดิน โอเค เป๋าพามาดูวิว หน้าแปลงที่ดินจริงๆเลยค่ะ อันนี้น้ำถือว่าใสมากนะคะ แล้วก็ต้นไม้นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติ ที่ริมน้ำบางที่นะคะ บางทีวิวไม่ได้สวยนะคะ แต่อันนี้ก็คือวิวจะเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็วิถีชีวิตแบบ จริงๆอะค่ะ แล้วก็ ยังไม่ได้ถูกปรุงแต่งอะไรมากนะคะ แต่ว่าข้อพิเศษก็คือได้ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ใกล้เมืองอยุธยาด้วยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ แนะนำเลยนะคะ เป็นมุมมองที่มองจากริมแม่น้ำเลยนะคะ ออกไปถึง ถนนด้านหน้าเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือติดถนนด้านหน้าด้วยค่ะ ถนนด้านหน้าคือถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ คือติดตลอดแนวเลยค่ะ พิเศษและสวยมากๆจริงๆ เป๋าพามาดู ถนน แปลงหน้าที่ดินนะคะ ถนนนี้เป็นถนน ลาดยางนะคะ รถสวนได้ แต่ว่าต้องเลี่ยงกันนิดนึงนะคะ <laughs> ด้านขวานี้จะเป็นที่ดินที่แบบบอกสี่ไร่เห็นไหมคะ อ๋อ สวยเลย สวยเลย เห็นน้ำอยู่ริบๆนู่นเลยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ไปกลับมา ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ อ่า เห็นไหมคะ คือธรรมชาติมากๆค่ะ ไม่ คือข้อดีคือไม่ไกลกรุงเทพค่ะ ขับรถไม่เกินชั่วโมงค่ะพี่ แล้วก็เข้าเมืองก็ง่ายมากๆเลย จะเข้าเมืองอยุธยานะคะ จะไปเที่ยวอยุธยาไปเดินห้างไป เอ่อ เที่ยววัด จะไปทานอาหาร คือแบบสะดวกสบายมากๆ แล้วดูวิวนะคะ ดูวิวด้านซ้าย เห็นไหมคะ คือ ธรรมชาตินี่โอโซนนี่สุดๆเลยค่ะ และเห็นถนนด้านนั้นไหมคะ ที่กำลังทำนะคะ ถนนเนี่ยค่ะ อ่า ถนนด้านหน้าเราที่ยกสูงค่ะ อันนั้นคือเป็นถนนที่เขากำลังขยายนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เขาจะเชื่อมมาจาก จะเป็นทางลงที่เชื่อม เป็นทางลงที่จะเป็นทางเชื่อมจาก ถนนสามห้าหก เส้นสุพรรณบางบัวทองนะคะ แล้วก็จะมาลงช่วงนี้ แล้วก็จะไปต่อ มันจะมา มันจะไปเชื่อมกับ ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ เสร็จแล้วมันก็จะไปเชื่อมกับถนนที่จะขึ้นไปทางโคราชนะคะ อ่ะ คือมันเป็น เป็นจุดแลนด์มาร์คก็ได้นะ <laughs> เนี่ยให้ดูให้ดู แล้วก็เนี่ย เห็นไหมคะ โอ้โห คือกว้างมาก ติดถนนกว้างมากนะคะ ทำบ้างคะ เนี่ยทำเลแบบเนี้ย โอเคค่ะ ค่ะ เรามาสรุปที่ดินแปลงนี้กันเลยนะคะ อย่างที่บอกก็คือเมื่อกี้เนื้อที่สี่ไร่เต็มราคา ยี่สิบห้า ล้านบาท จุดเด่นของแปลงนี้ก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพด้วยใช้เวลาประมาณในการเดินทางก็คือประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ลงทางด่วนบางปะอิน แล้วก็วิ่งมาทางถนน สามสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็พอถึงแยกวรเชษฐ์เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาในแปลงที่ดินเนี้ยค่ะ เอ่อ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้เมืองอยุธยามากๆเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีก็ถึงตัวเมืองแล้วค่ะ เราสามารถไปเดินห้างไปเที่ยววัดไป ช้อปปิ้งหรือไปทำกิจกรรมในเมืองได้ในระยะเวลาที่สั้นมากๆ ก็คือ สิบ กว่านาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ เอ่อ ความสำคัญของที่ดินแปลงนี้ที่ที่น่าประทับใจก็คือ นอกจากใกล้เมืองใกล้กรุงเทพแล้ว อ่า ยังได้ความเป็นธรรมชาติที่แบบ โอ้โห ใกล้เมืองขนาดนี้มันไม่น่าจะมีอะเนาะ แล้วก็ความสวยของที่ดินแปลงนี้คือหน้าที่ดินเนี่ยติดถนนได้กว้างมากค่ะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยใกล้เคียงกันเลย คือประมาณ แปดสิบ ความกว้างก็คือ แปดสิบ แปดสิบ เมตรค่ะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ลึก หนึ่งร้อย เมตรอย่างที่บอกติดถนนลาดยางนะคะ ในบางช่วงก็อาจจะใช้คำว่าเป็นคอนกรีตนะคะ ก็ขออภัยแต่ว่าจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้ปิดติดถนนลาดยางค่ะ รถสามารถสวนกันได้เลี่ยงกันได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ วิวเนี่ย คือจะบอกว่าที่ดินริมน้ำอ่ะมันมีหลายแปลง แต่แปลงที่จะบอกว่าวิวสวยๆ หาที่วิวสวยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทุกแปลงนะคะ อยากจะบอกทุกๆคนก็คือบางแปลงอ่ะหน้าแม่น้ำมันไม่สวย แต่ว่าแปลงเนี้ย ได้ธรรมชาติแล้วก็ได้ความได้เห็นวิถีชีวิตโดยปกติของเขาอะค่ะ แล้วก็ ต้นไม้ยังสวยอยู่ วิวยังสวยอยู่ วิวคือวิวประทับใจ แล้วก็ตลิ่งสวย คือความสมบูรณ์เราให้เต็มเต็มเต็มสิบดีกว่าสำหรับเราสำหรับแปลงนี้นะคะ ถ้าใคร รักที่ดินริมน้ำชอบที่ดินริมน้ำก็ แนะนำแปลงนี้นะคะ นภัสที่ดินดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ